ถ้าอยากทำเงินบนโลกออนไลน์บนโซเชียลแต่ไม่มีเงินลงทุนทำยังไง ขายตัวเองค่ะทุกคน ขายตัวเอง ขายความรู้ เอาหน้าตัวเองมาออกกล้อง แล้วก็ออกมาให้ความรู้ผู้คนในสิ่งที่เราถนัดในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญ ลองทำดูนะคะ ไม่ต้องเชื่อเอ๋ก็ได้แต่ลองทำดู แล้วคุณจะรู้ว่ามันจะมีอาชีพใหม่เกิดขึ้นกับคุณ เหมือนเอ๋อะ เมื่อก่อนนะ เอมีรายได้จากการที่เอเดินทางไปกัมพูชาทุกเดือน เพราะมีคนไทยมาจ้างเอไปทำการตลาด เอาสินค้าไทยไปขายที่กัมพูชา พอมีโควิด เอก็ไม่ได้ไป และเอก็ไม่มีรายได้ เอก็สอนคนไม่เป็นด้วย เอไม่ใช่ครู ไม่ได้จบครู ไม่ได้จบอะไรมา เป็นเซลล์มาตลอดชีวิต ก็คิด เอ๊ะ มันจะทำยังไงนะ ก็ลอง ลองขายอาหาร เดลิเวอรี่ ก็ขายดีแต่เงินไม่เหลือ ขายดีแต่เงินไม่เหลือ แล้วก็หน้ามันไม่มีเวลาที่จะพัฒนาตัวเอง วันหนึ่งมีคนยิงแอดมา เป็นอาจารย์ของเอเอง เป็นครูของเอเอง เป็นครูที่เปิดโลกให้เอในเรื่องธุรกิจความรู้ แกใช้แคปชั่นอย่างเงี้ย คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ อยากจะออกมา สร้างรายได้จากการขายความรู้ ในสิ่งที่ตัวเองมีและตัวเองเชี่ยวชาญ เอก็ เอ๊ะ มันเป็นยังไงวะ เอก็เข้าไปดู เข้าไปส่อง เข้าไปดู จนเอมั่นใจ เอก็สมัครเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ จนทำให้เอมีคอร์ส เก้า เคล็ดลับ สร้างธุรกิจส่งออกไปกัมพูชาได้ด้วยตัวคุณเอง คือครั้งแรกเลยนะ ตอนที่เอยังไม่ได้เรียนน่ะ เอก็เปิดช่อง YouTube แล้วก็มีเพจ อ่า แล้วก็เปิดช่อง TikTok ทีนี้เอก็คิดแค่ว่า เออ ออกมาให้ความรู้คนเรื่องกัมพูชา เพราะว่าทำเรื่องอื่นแล้วคนไม่สนใจ แต่พอมาเอทำเรื่องไปไร่ไปนาไปสวนก็ไม่มีคนดู มีคนดูไม่เกินสิบคน เอก็เลยลองซิ อ่ะ ที่ ที่ไม่ทำเรื่องกัมพูชาตั้งแต่ต้นเพราะเบื่อไง อยากทำเรื่องอื่นบ้าง แล้วก็เบื่อผู้ประกอบการไทยนี่แหละ ที่มาให้เอทำการตลาดให้ พอเสร็จแล้วก็เลิกไป พอสินค้าติดตลาดแล้วก็เลิกทำ ลูกค้าเขาก็ มองเราไม่ดี ทีนี้ เอก็เลย อ่ะ ลองทำเรื่องกัมพูชา ปรากฏว่าผลตอบรับดีค่ะทุกคน ผลตอบรับดี แล้วมันทำเงินได้ด้วยนะคะทุกคน มันทำเงินได้ด้วย เอมีรายได้จากการสอน เรื่องกัมพูชาเนี่ย น่าจะเกิน ห้าหมื่น เฉพาะสอนอย่างเดียวนะคะ น่าจะเกิน ห้าหมื่น แต่มันฟรีไงทุกคน มันฟรี มันมีวันหนึ่งนะคะทุกคน แต่อันนี้คือไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกศิษย์คนแรกนะคะ จะแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเงินมันมาในรูปแบบไหนจากการที่เราออกมาแชร์ออกมาแบ่งปันประสบการณ์ที่เรารู้ที่เราเชี่ยวชาญที่เราชำนาญเนี่ย วันหนึ่ง เวลาเอลงคลิป YouTube แล้วเนี่ย เอจะใส่ ไลน์ แอดด้วย เอจะใส่ ไลน์ แอด แล้วคนเขาก็จะทักมา อยู่ดีๆ คนไม่เคยรู้จักกันอะทักมาถามขอเลขที่บัญชี บอกว่าขอเลขที่บัญชีหน่อยครับ จะโอนเงินให้ ถ้าประชุมแล้วที่ประชุมผ่านเขาจะมาลงเรียนกับเอ แล้วเขาจะโอนเงินให้ เอก็บอกเลขที่บัญชีเขาไป เขาก็หายไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้ววันหนึ่งเอกำลังล้างจานอยู่ อยู่ดีๆ มีเงินเข้ามา ตอนนั้นนะเอเก็บ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็น private coaching ทางออนไลน์ ทุกคนลองคิดดู เขาโอนเงินมาเลยทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าเอ สมัครโอนเงินมาแล้วเกือบสองอาทิตย์ยังไม่มาเรียน เพราะอะไรรู้ไหมคะ พอวันที่เขาจะมาเรียนแล้วเขาทักมาหาเอ ในไลน์บอกว่าขออนุญาตโทรหาได้ไหมครับอ่ะพอเอ ก็โทรหาเขาโทรมาเอก็คุยเขาบอกว่าเขาอะติดตามเอมาเป็นปีๆแล้ว ใน YouTube อะในเพจด้วยเห็นไหมคะทุกคน เราออกมาวันนี้ถึงเราจะไลฟ์แล้วไม่มีคนดู หรือถึงเราจะทำคลิปแล้วไม่มีคนดู แต่มันมีคนซุ่มดูเราอยู่ เราไม่รู้หรอกบางคนน่ะ เนี่ย แล้วลูกศิษย์คนนี้ของเอนะ ลูกค้าคนนี้ของเอ ไม่เคยกดไลค์ไม่เคยกดแชร์ แต่โอนเลย โอนเงินเข้ามาเลย เพราะเขาบอกเขาเห็นเอเขาดูเอมาเป็นปีแล้ว จาก YouTube เนี่ย พอเขาโอนเงินมานะคะ เอก็โอ้โห ออนไลน์มหัศจรรย์ของออนไลน์มันเป็นแบบนี้เลยเหรอ รู้ไหมคะว่าทำไมเขากล้าโอนเงินให้เอ เพราะเขาเชื่อใจไง เขาเชื่อใจเราแล้ว แล้วเขาก็เชื่อว่าเราเชี่ยวชาญเราชำนาญเรื่องส่งออกไปกัมพูชา คนจะซื้อของคือมันต้องเชื่อก่อน เชื่อใจก่อน และเขาเห็นหน้าเอไง เอกล้าเอาหน้าตัวเองมาออกกล้อง กล้าเอาหน้าตัวเองมาออกกล้องเขาก็คิดแล้วว่า เออ ไม่น่าจะโกง แล้วก็รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ก็เอารูปตัวเอง ใครที่คิดอยากจะหาเงินบนโลกออนไลน์ ถ้ายังไม่กล้าแม้กระทั่งเอารูปจริงๆตัวเองมาขึ้นโปรไฟล์เนี่ย คุณต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเล่นขำๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะหาเงินจากตรงนี้ หาเงินจากโลกออนไลน์ ต้องไปเริ่มต้นจากรูปโปรไฟล์ก่อน ต้องเอาหน้าตัวเอง มาออก เนี่ยค่ะ มหัศจรรย์ของโลกออนไลน์ แล้วบางเคสนะคะทุกคน ยังไม่ได้สมัครเรียนกับเอ ยังไม่ได้สมัครเรียนกับเอนะคะ แต่เอโพสต์ขายอะไรเขาซื้อหมดเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เอแก้ปัญหาให้เขาได้ เขาเป็นผู้รับเหมา แล้วแฟนเขาเป็นคนเสียมเรียบคนกัมพูชา เขาไม่รู้ว่าเขาจะส่งของยังไง หรือถ้ารู้ที่ส่งมันก็แพง แต่เอหาขนส่งที่เก็บราคาถูกให้เขาได้ เขาเขาเลยอยากตอบแทน อืม เนี่ยเงินมันจะมาในรูปแบบนี้แหละค่ะทุกคน ถ้าเรากล้าเอาหน้าตัวเองออกกล้อง เรามาเปิดช่องของตัวเองบนโลกออนไลน์ อยากให้ทุกคนออกมานะคะ จะได้มีรายได้ไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน ช่วงหนึ่งนะเอ๋อะยังทำคอร์สไม่เสร็จไงทุกคน เขาก็เอ๋ก็ถามว่ารู้จักเอ๋จากช่องทางไหน เขาทักมาจาก ไลน์ แอด เขาบอกตามมาจาก YouTube เขาบอกเขาดูเอ๋ทุกวันเลย เอ๋ก็เลยบอกว่า เอ่อ ตอนนี้คอร์สเอ๋ยังไม่เสร็จ ถ้าอยากจะมีความรู้เพิ่มเติม ในเรื่องส่งออกกัมพูชาไปติดต่อไปติดตามเอ๋ต่อได้ที่เพจไปค้าขายที่กัมพูชากันไหม เพราะเอ๋มีลงคลิปตลอดเลย ออกมาแชร์ทุกวันเลย เอ๋ก็มีหลายเพจมากเลย เพจขายของอ่ะ มันฟรีค่ะทุกคน ช่วงหนึ่งเอ๋เน้นขายสมุนไพร เอ๋ก็แชร์เพจสมุนไพรอ่ะมาที่เพจหลักก็คือไปค้าขายที่กัมพูชากันไหม เชื่อไหมคะ เขาตามไปกดไลค์ทุกเพจที่เอ๋แชร์ ตามไปกดไลค์ทุก ทุกไลค์ทุกคลิปที่เอ๋โพสต์ลงเก่าๆอ่ะ เสร็จแล้วก็ทักมาในเพจสมุนไพร บอกถามราคาแล้วก็ขอซื้อ ขอซื้อเสร็จแล้วก็โอนเงิน เขาไปซื้อที่ไหนก็ได้ค่ะทุกคน เขาจะไปซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ทำไมเขาต้องมาซื้อกับเอ๋ เพราะว่าเขาอยากขอบคุณ เขาอยากตอบแทน เพราะเอ๋แก้ปัญหาให้เขาได้ แก้ปัญหาให้เขารู้แหล่งที่จะส่งของไปกัมพูชา แล้วราคาค่าส่งคือถูกกว่าที่เขาเคยส่ง ใช้เงินหรือยัง เห็นไหมคะ ยังไม่ได้ใช้เงินเลย เราเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อน ตอนที่เอ๋เริ่มทำนะ ตอนนั้นน่ะ มือถือพัง ลูกน้องคนกัมพูชาทำตกพื้นแล้วก็แตกก็เลยเหลือมือถือเครื่องเดียวที่เก่าๆ เอใช้จนแบตบวมอ่ะทุกคน ตอนเอเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นเอาหน้าตัวเองมาออกกล้องเนี่ย เริ่มต้นที่จะปั้นช่อง เริ่มต้นที่เออ ฉันมีจิตตั้งต้นแล้วนะว่าฉันจะทำเงินจากออนไลน์ให้ได้ มือถือแบตบวมไม่รู้ตัวค่ะทุกคน มือถือแบตบวมไม่รู้ตัว ทีเนี้ยมันจะมีเคสเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ แล้วก็ทำไมเคสมันแตกวะ ทำไมมันหัก เอออะไรวะ สุดท้ายพอมาดูแบตอ้า ก็ยังไม่ทิ้ง เอาไปเปลี่ยนแบตใหม่ค่ะ เอาไปเปลี่ยนแบตใหม่ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอไม่เป็น ตัดต่อวิดีโอไม่เป็น สมัยเรียนน่ะเป็นเด็กที่ขี้เกียจมาก ไม่ชอบเรื่องศิลปะ คะแนนเต็มสิบได้หกค่ะทุกคน แต่ทำไมตอนนี้เอ๋ตัดต่อวิดีโอเป็น เพราะโควิด ถ้าตัดต่อไม่เป็นน่ะ เราก็ต้องไปเสียเงินจ้างคน เราไม่อยากเสียเงินจ้างคนไง มันไม่มีข้ออ้างถ้าคุณจะเอาจริง เอ๋ก็จะมีโน้ตบุ๊กเก่าๆ แล้วลูกศิษย์ที่มาลงเรียนกับเอ๋ เอ๋ก็จะสอนผ่านซูม เราก็โทษฟ้าโทษฝนโทษอากาศ มันกระตุก มันไม่ชัดบ้าง เราก็โทษว่าสงสัยวันนี้เป็นเพราะฝนตกมั้ง ฝนตกมันเลยไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไหนได้ สเปคมันเก่า สเปคโน้ตบุ๊กอะ เอ๋ก็แก้ปัญหา เปิด เปิดไลน์เลย วิดีโอคอลเลย วิดีโอคอลให้เห็นหน้ากัน เอ๋ก็เริ่มมาจากมือถือเครื่องเดียวทุกคน การจะทำออนไลน์มันต้องมีไมค์ ไมค์อ่ะ เอ๋ก็ไปซื้อในตลาดนัดทุกคน เริ่มต้นที่ตลาดนัดราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วตอนนั้นมันมี มันมีคนละครึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ เอ๋ก็เริ่มต้นจากอย่างนั้นล่ะค่ะทุกคน แล้วสายก็ยาวแค่เมตรครึ่ง เอ๋ก็เริ่มมาจากอย่างนั้น ขาตั้งกล้องตอนนั้นก็ไม่มี ก็สั่งผ่าน Shopee Lazada ห้าสิบ บาท เป็นหนวดปลาหมึก อะไรเริ่มได้ก็เริ่มไปก่อน พอเอ๋เริ่มมีเงินเข้ามาใช่ไหม